ไอ้จันแกรู้จักคนนั้นไหมวะ
ก็อบเชยไงทำเป็นจำไม่ได้
อบเชย เปลี่ยนไปจนแทบจำไม่ได้ อบเชย
ไม่
เธอไปเจอคนแบบนี้ไงเนี่ยไอ้ไม้มันเลยถึงไม่ค่อยความสำคัญเธอเนี่ย
เอ้า แล้วฉันต้องทำไงอ่ะ
เธอต้องทำตัวให้เหมือนกับ แพรวา
ไม่ได้ ต่อไปนี้ถึงเวลาที่ไม้ต้องวิ่งตามเราบ้างแล้วล่ะ
อืม ไปแล้ว
เดี๋ยวนะ นี่ทำยิงกับฉันงั้นเหรอ โอ้
เอ้ย ใจเย็นเพื่อน
ไอ้จัน แกว่าถ้าจู่ๆผู้หญิงลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยเพราะมีความรักหรือเปล่าวะ
เอ้ย คนเรานะ เวลาจะหลงรักใครเนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น เป็นธรรมดาเปล่าวะ
งั้นก็แสดงว่า อบเชยกำลังมีความรัก แล้วอบเชยเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครกันแน่
เพื่อนเรานี่มันโง่โง่
เฮ้ย ว่าใครโง่
เปล่า
อบเชย อบเชย อบเชย
ค่ะ
ผมแทบจำคุณไม่ได้เลยอ่ะทำไมแต่งตัวแบบนี้ล่ะครับ
คือฉันอยากลองเปลี่ยนแปลงตัวเองดูอะค่ะ แต่พอคุณไกลทักแบบนี้รู้สึกไม่มั่นใจเลยอะค่ะ
ผมว่าอบเชยแต่งตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะครับ เอ่อ มา เดี๋ยวผมช่วยถือของให้ดีกว่า
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเกรงใจ
ไม่เป็นไรหรอกครับ แล้วนี่อบเชยไปไหนล่ะครับ
จะกลับบ้านค่ะ
เอ้ย ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ยังไงถึงวันนัดแกก็ได้เจอ
นี่แกจะหว่านเสน่ห์ให้ทั่วทั้งตลาดเลยหรือไง
กฎของลูกผู้ชายที่แกยังไม่มีในไม้ คือแกเนี่ย ไม่เคย take care เอาใจใส่ผู้หญิงสักหน ฉันเห็นนะมีแต่อบเชยเนี่ย คอยดูแลเอาใจใส่แก มันก็ไม่แปลกอะว่าที่อบเชยจะเลือกชอบกับไอ้คนไกลเนี่ย
ไอ้จัน แกรู้ตัวไหม แกสวดเก่งยิ่งกว่าพ่อฉันอีก
BUGABOO INTER